นี่จ้ะ
กีดขวางเนาะค่ะ
อันนี้ถ้วย
ก็
รางวัลถ้วยรางวัลของบอนสีนะจ๊ะ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยเนาะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ 7กไก่กไก่ 6968 นะคะ
ไปเดี๋ยวจะพาเดินก่อน ถึงว่าไม่มีวันนี้ไม่ใช่ประกวดงานต้นไม้เขาก็มีไอ้นี่ขายนะจ๊ะมีไม้ไอ้นี่ขายทุกวันจ้ะ
ขยับรถของท่าน สักครู่หนึ่ง นะคะ
อ๋อ
ตลาดนี่เขาเปิดทุกวันจ้ะเป็นตลาดเปิด
อ๋อตรงนี้เป็นตลาด
มาได้ทุกวันจ้ะเป็นตลาดต้นไม้ถือว่าใหญ่อยู่นะมีเยอะเถอะ
โอ้ยถ้ามีโอกาสต้องมาเที่ยวนะเนี่ย
ค่ะแล้วก็อีกคันหนึ่งนะคะ
จ้ะ
ในเมือง
สคควาย
นั่นแหละ
มันศิวิไลมาก
เยอะ มีนี่เดี๋ยวพาเดินไปมันมีฝั่งนี้แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ
6565 นะคะ อ๋อเจ้าของอยู่นี่ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
มีไอ้นี่ไหมอะไรนะเออเดี๋ยวก่อนเอาไปไม่ได้แล้วแกเปิดมาเปิดประทุนแกซื้อเป็น10ต้นแล้ว
ต้อง
มาเปิดประทุนรถเปิดประทุนกันสองคน
ขออภัยนะคะในส่วนของการอำนวยความสะดวกในเรื่อง
อ่ะ
พี่พินพาพูดประเทศเลย
ราวของการจอดรถนะคะในวันพรุ่ง
<laughs> แฟนโอ้ยนี่ไงดูกล้วยนี่โหเอฟกล้วยดีกว่าแต่เอ๋นี่
เราจะ
ครับผม
กล้วยเทพนมเห็นไหม
จอดรถในเรื่องของการอำนวยความสะดวก
อันนี้จ้ะ ถ้าเป็นไม้ผลนะร้านเนี้ยสวนเมตตาไม้ไทยเนี่ย
เข้ามาในส่วนของ
มีทุกอย่างแต่หลังสวนสัตว์อ่ะ
การอุดหนุนต้นไม้พันไม้
นั่นแหละ
นะคะอ๋อเปิดรถ
ไม้มงคลไม้สีไม้อะไรสารพัด
งานประกวดบอลนะครับตรงนี้จะเป็นศูนย์รวมพันไม้นะครับมงคล
ใช่ไหมคะอ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ใช่
ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ
ไม้พืชไม้ผลมีทั้งนั้นอ่ะ
เดี๋ยวต้องไปถามผู้รู้นะเพราะว่าพี่พินแกเป็นคนในเมืองแต่เอเป็นคนบ้านนอก
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
<laughs>
พี่พินตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ตลาดสวนสัตว์สระแก้วไงตลาดต้นไม้
ตลาดสวนสัตว์สระแก้วผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับท่านผู้ชม
จ้ะ ไม้เยอะเยอะมาก
โอ้สวยมาก
ราคาไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดแม่ค้าพ่อค้าตลาดนี้น่ารักทุกคนจ้ะใจดีมาก
ๆบ้านนอกเข้ามาในเมืองนี่เหมือนเข้ามาบนสวรรค์
จ้ะ
เดี๋ยวเรา
เลยนะครับ
มารอรุ้นกัน
สวยจริง
สักครู่หนึ่งนะคะ
ดู ใช่จ้าสวัสดีจ้า
มาแล้วนะคะก็อยาก
เดินผ่านดูฟรีจ้าไม่เสียตังค์จ้าส้มเช้งด่าง
ๆ
แพงไหมจ๊ะ
การแชร์ประสบการณ์หรือว่าแชร์สถานที่ตั้งนะคะสำหรับ
เที่ยว ไม้สวนก่อน
สวยจริงจ้ะ
ช่องใจ Channel นะครับผม
ฝูงหรือว่า
น้อง
ญาติสนิท
น้องชายยายพินจะกวาดช่องจ้าเอ๋ Channel ด้วยจ้า
มาจากเขื่อนป่าสักครับผม
พันไม้ต่างๆนะคะแล้วก็วัน
ตลาดนี้พ่อค้าแม่ค้าน่ารักมาก
พี่พินแก FC เป็นแสนเนาะของผมเพิ่งหมื่นกว่า
สัปดาห์ท้ายวันเสาร์แล้วก็เป็นการประกวดไม้ดอกไม้ประดับนะคะ
ครับผม
Channel ใช่ไหม
ณตลาดต้นไม้สวนสัตว์ลพบุรีของเรา
ของผมโดยมากคนจะไปดูน้ำในเขื่อนกัน
ซึ่งถือว่าครั้งนี้เป็นการจัดครั้งที่หนึ่งนะคะแล้วก็อยากให้หลายๆท่านมาร่วมด้วยช่วย
เพราะว่าผมปลูกอันนี้ไว้ดูเล่นเฉยๆแต่พี่แกเป็นอาชีพได้
นี่แหละ จุดกำเนิดเกิดตัดสายสะดือยายพินก็มาถ่ายอย่างเงี้ยมาถ่ายที่นี่ตั้งแต่คนตามหลักร้อยตอนนี้คนตามหลักหมื่นก็ยังมาถ่ายอยู่
ครับ
เพราะว่าต้นไม้ที่นี่ถามว่าแพงไหมมันไม่แพงนะ
ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงราคาไม่แรง
เขาก็รับจากที่นี่ไปขายแหละ
ใช่ พ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ก็มารับจากนี่ไปขาย
ใช่
ใช่
ขอโทษครับ
<laughs> ราคาไม่แพงไม้สวยเรามีมากไม้หายากเรามีเยอะ
มีมาจำหน่ายเรียกว่ามาที่นี่
บอลเก่าบอลใหม่มีนะคะ
ใช่
ทีเดียวนะคะซึ่ง
น่ารักทุกคน
สองวันนี้ก็ได้ข่าวว่า
สุพรรณหงส์ป่ะอันเนี้ยเสือสีปาด
อันนี้สีประ
สีปราดหัวมันแก่จัดเนี่ย
แต่ในส่วนของ
ครับมันแก่จัด
เนาะ หัวแก่จัด
แก่
จนจะเป็นสุพรรณหงส์เลยตอนนั้นเลย
อยู่
สวยมากสวยทุกต้น
ต้นไม้พันไม้
ตรงนี้ร่มมันไม่ค่อยพอ
นะคะก็มาอุดหนุนกันนะคะถือว่
ต้องคอยเปลี่ยนอยู่เรื่อย
สวยเจงป่ะเดี๋ยวพาเดินพาจ๊ะเอ๋เดินชมเนี่ยวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็มีนะไม่ใช่ว่าเขาจะมีแต่วันนี้นี่โอ้โห หมากผัวหมากเมียต้นนี้เนี่ยใครว่าหมากผัวหมากนี่ไงจ๊ะเอ๋
ใกล้เคียง
หมากผัวหมากเมียที่จ๊ะเอ๋ว่านะมันจะมีหลายชื่อ เห็นไหม
ก็อยากจะให้
โอ้ยสีนี้เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
แต่ละท่าน
มันมีหลายสีมันมีชื่อด้วย
สวน
หมากผู้หมากเมียหรือหมากผัวหมากเมียครับ
หมากผู้หมากเมียหมากผัวหมากเมียต้องปลูกเขาบอกว่าปลูกคู่กันแล้วจะดีหากินค้าขายร่ำรวยร่ำรวย
อ๋อ สวยมากอันนี้ต้นเท่าไหร่คุณเนี่ย
เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับ
มีต้นเล็กขายนะเนี่ยเห็นไหม
นะครับอ๋อ
ชาวสวนของเราซึ่งไม่ว่า
มันมีหลายสี
ครับ
จะเป็นชาวสวนที่อยู่ประจำที่นี้หรือว่าชาวสวนที่เป็นน้องใหม่หรือว่าเติบโต
เนี่ยดูเนี่ย
แล้วราคามันก็ไม่ได้เนาะ
ในเรื่องราวของต้นไม้
จ้ะ มันส่งยากไง
อืม
เนี่ยร้านไอ้นี้ก็มีนะอุปกรณ์อ่ะ
อันนี้เขาเรียกร้านเซรามิกเหรอ
จ้ะ อุปกรณ์ครับไอ้เนี่ย
อันนี้เขาก็มีทั่วตลอดใช่ไหมครับ
มีทุกวันเปิดทุกวันโอ้เราเจอแล้วบอนสีสวยขออนุญาตถ่ายหน่อยนะจ๊ะ
อ๋อ
บอนสีต้นนี้ดีมากจ้ะไม่ต้องกลัวทิ้งใบไม่ต้องกลัวสีตกจ้ะไม่ต้องรดน้ำ สวยจริง สวยแรงเลยต้นนี้ เจ๊พินก็มาซื้อนี่นะอุปกรณ์ที่ว่าใช้เพาะปลูกใช้พวกปุ๋ยพวกอะไรอ่ะ
บรรยากาศดีนะครับท่านผู้ชม มีบอลพลาสติกด้วย
ค่ะสำหรับร้านรวงต่างๆนะคะที่อยากจะให้เราได้ร่วมด้วยช่วยกัน
<laughs> เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก
ข้อมูลมาได้นะคะในส่วนนี้นะคะท่านใดที่กำลังมองหาไม้มงคลนะคะราคาไม่แพง
หิวก็มียำด้วยยำฟรี ซื้อ 10 แถม1
ก็เป็นการฆ่าเวลาระหว่างรอการตัดสินนะครับท่านผู้ชม อีกนานไหมครับพี่กว่าครับ
สวัสดีจ้าขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ แคคตัสสวยๆ
นี่แคคตัสไม้อวบน้ำไม้อิ่มน้ำอะไรเนี่ย
มีทุกอย่าง สวยจริงสวยจริง
เขาจะตัดสิน อีกประมาณ
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งนะครับ
ชั่วโมงหนึ่ง
แล้วเราก็มาชิวๆเดินชมบรรยากาศนะครับ สวนไม้
เยอะมาก
นานาพันธุ์ เยอะจริงๆ
เอ้ย ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ อันนี้ยายพินวันนั้นยายพินมาซื้อไป2ต้นที่เนี่ยอันนี้ไงอะไรว่า พาวมณีกับอะไรเนี่ยวันนั้นมาซื้อไปอยู่ เห็นไหม บิ๊กเบิ้มเลย
นี่เบิ่มเลย
อันนี้ร้านนี้ร้านไม้ใบเขียวใช่ไหม
ไม้ใบเขียว
สวยจังเลยไหม มันไม่จำเป็นว่าต้องไม้ด่างอย่างเดียวนะไม้เขียวก็สวยได้
เริ่มหลงในเมืองแล้วครับท่านผู้ชม เด็ก
<laughs>
เด็กบ้านนอกเริ่มหลงในเมืองแล้วครับเข้ามาในเมืองเนี่ย
จะเอ๋พูดซะน่ากลัวเลย
<laughs>
แล้วก็เด็กบ้านนอกด้วยกันเนี่ย <laughs> เนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอยู่กัน2คนอย่างนั้นจะไปรับจ้างหักข้าวโพด
ฮัลโหล
ถ่ายคลิปเสร็จแล้วเราไปรับจ้างหักข้าวโพดกันได้เลย
หักข้าวโพด
<laughs> มีเยอะนะอุปกรณ์พวกหินสีอะไรต่ออะไรอ่ะไม้มีเยอะมากวันธรรมดาเพื่อนๆว่างงานก็มาได้จ้ะเขาเปิดกันแต่เช้านะ จีพินเคยมาถึงนี่8 โมงก็เปิดแล้ว5 โมงเย็นก็ยังไม่ปิดนะเพราะว่าเขาก็อยู่กันอยู่ตรงเนี้ย สวยไม้สวยทุกต้นจ้ะ
โอ้
เยอะไหมล่ะ
สวยสวย
นั่นแหละ อุปกรณ์เนี่ยดูอะ ขออนุญาตถ่ายลง YouTube หน่อยนะจ๊ะ สวยจริงอะร้านนี้
โอ้
ไม่ได้มาซะนานหลายเดือน
อุปกรณ์จัดสวน
อุปกรณ์จัดสวนอ่างน้ำวนสมัยนั้นนะมีโฆษณาขายอ่างน้ำวนยายพินเอ๊ะทำไมเขาขายอ่างน้ำมนต์
<laughs>
<laughs> อุปกรณ์
เพิ่งมาเปิดเหรอครับ
สวยมากเลย ไม่ได้มานานนะแต่ว่าโอ้ขอ
เท่าไหร่
เสริมฮงกง สวยจริง แพงไหมจ๊ะเสริมฮวงจุ้ยดีจังเลย
ฮวงจุ้ยเลข8เฮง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 
ใช่ เงินทองละอะไรนะเขาเรียกโชคลาภเข้ามาไม่มีไปไหนตกอยู่เขาเรียกที่ดักทรัพย์เลยอย่างเงี้ย สวยจริงแพงไหมจ๊ะ ไม่ได้ซื้อนะต้องถามกันอย่างนั้นน่ะอย่างนั้นนะจ๊ะ
สิงโต
อย่างนั้น
559ค่ะ
59,000
5,900
5,900อู้ทำไมมันถูกล่ะ
มันก็แพง
ถือว่าไม่แพงชุดถึง5,900
ชุดสวย
มันต้องใช้เหล็กเยอะแล้วก็ปูนอย่างหนา
อ๋อ แต่ถ้าทีนั้นสีเงินสีทองแล้วอย่างลูกตุ้มลูกหินอย่างนี้ล่ะ
อันนี้ 3,900
อ๋อให้เราเข้าใจว่ามันเป็น
3,900
แพงที่หินนะ
แพงยิ่งอยู่
อ๋อ
ราชสีห์นะครับสิงโตพ่นน้ำ
50,000
อันนั้นหลักหมื่นพี่
50,000
18,000
นี่18,000ได้
ช็อกชุดที่18,000
เอาไปไว้หน้าสวนได้เลย
โห
เอาไว้หน้าสวนยายพิมพ์ชาวนาตัวดำๆได้ สวยนะพี่
18,000
18,000ซื้อแล้วเหมือนได้เปล่าครับ
ดักซับเลยเนี่ย
ลาซาด้า20,000 กว่า
ใช่
สวยนะพี่พิมพ์
18,000นี่หมายความว่าขนส่งไปให้ถึงบ้านเลย
ใช่ติดตั้งให้พร้อม
ติดตั้งให้พร้อม18,000เบอร์โทร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะพินไปถ่ายข้างหน้าดีกว่าเบอร์โทรใครสนใจทักมาเลยนะจ๊ะ
ตลอดเลย
เดี๋ยวก่อนหน้าร้านมองไม่เห็นนะเนี่ย
ถ้าไปที่เขื่อนป่าสักนี่ก็ราคา18,000เลยนะครับ
โอ้ถ้าส่งต่างหาก
อ๋อแต่ถ้าอยู่ในเมืองนี่คือ18,000
ในรัศมีใกล้ๆเนี่ย ใกล้ๆประมาณ 20-30 กิโลเนี่ยส่งให้กุยติดตั้งให้พร้อมนี่จับเบอร์โทรร้าน อยู่ในตลาดนัดสักไอ้ตลาดสวนสัตว์สระแก้วหลังสวนสัตว์อะจ้ะ ไอ้กระถางโรมันอย่างเงี้ยชุดอย่างนี้ก็มีขาย ถ้าเป็นชุดอย่างนี้แพงไหม
อันนี้ ของร้านนู้น <laughs> ไม่แน่ใจ
อ๋อไม่แน่ใจเนาะคนละร้านเนี่ยนั่นกัน โอ้โห มันก็ไม่แพงเนาะสวยจริงจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าอุปกรณ์แต่งสวนมีเยอะมากยายพินไม่ได้มาหลายเดือนจัด นี่จ้ะ พิกัดเลยปักหมุดเลยสั่งสวนสัตว์สระแก้วอะจ้ะมันจะมีสองฝั่งอะจ้ะ เราไม่ได้เข้าไปเที่ยวสวนสัตว์กันเนาะเดี๋ยววันหลังก่อนเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาสวนสัตว์
วันหน้าครับ
วันหน้าเดี๋ยวเรามีโอกาสเราจะเข้าไปเที่ยวสวนสัตว์ เยอะมากเลยนะจ๊ะของเนี่ย
ไม่ได้แล้วต้องแผนงานไว้มาอย่างน้อยเดือนละครั้งอย่างน้อยเดือนละครั้งต้องเข้าเมืองสักนะ
นะ เข้ามา เข้ามา
อย่างน้อยเดือนละครั้งต้องเข้าเมืองบ้างนะ
ใช่ค่ะ ปะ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 แล้วเราสองคนเอ้ยมันสวยจริงเนาะ
โอ้เจ๊อยากทำผมสีน้ำเงินอย่างนี้มั้ง
ไหน
อยากสีน้ำเงิน
โห
อันนี้ผมต้อง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยายพินเจ้าคลิปก่อน